สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหนวดในช่อง Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่ง ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง ราซิ่ง เกงค์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาเลอรัว คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งนัดนั้นนะครับชาเลอรัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราซิ่ง เกงค์ ผลคือเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างราซิ่ง เกงค์นะครับ อยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างราซิ่ง เกงค์นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สี่ เสมอหนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างราซิ่ง เกงค์นะครับ อยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่ง นัดนั้นนะครับ ราซิ่ง เกงค์บุกไปเยือนทางด้านชาเลอรัว ผลคือเสมอกันไป สองประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างชาเลอรัวนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไปหนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างชาเลอรัวนะครับ อยู่ที่รายการเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่ง นัดนั้นนะครับ ชาเลอรัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราซิ่ง เกงค์ ผลคือเสมอกันไป สองประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างราซิ่ง เกงค์นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ พรโอโนซูต จูยะอิโตะ ไบอันเยเนส เจโอบองโกตา และมูยาอิสซาดิดครับผมซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ สี่ สี่ สอง สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างราซิ่ง เกงค์ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างชาเลอรัวนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ อาลีโกลิสเด วากุลอิซุฟ บาโย โยริสคาเยเบ ดิสตู เลียวตะโมริโอกะ และเรดาอัสวิครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ สี่ สี่ สองสรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างชาเลอรัวในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า ราซิ่ง เกงค์สามารถเปิดบ้านชนะทางชาเลอรัวไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมเปิดหน้าบุกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ ราซิ่ง เกงค์สอง ชาเลอรัวศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง แอสตัน วิลล่า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ผลคือลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับแอสตันวิลล่าบุกไปเยือนทางด้านเบอร์ลี่ ผลคือแอสตันวิลล่าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสามครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ เดนนี่อิง จอห์นแม็กกิน ไทเลอร์มิง โอลี่วัสกิน และฟิลิเป้กุตินโญ่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่สามสาม สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ เจมส์มิลเนอร์ ซาดิโอมาเน่ นาบิลเกตา โมฮัมเหม็ดซาลาห์ และฟามินโญ่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่สามสาม สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลสามารถบุกมาชนะทางแอสตันวิลล่าไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นทางทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่เปิดหน้าบุกใส่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่ แอสตันวิลล่าศูนย์ ลิเวอร์พูลสองครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการลาลิก้าสเปน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลต้าบีโก้ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการลาลิก้าสเปน ซึ่งนัดนั้นนะครับเซลต้าบีโก้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนา ผลคือเสมอกันไป สามประตูต่อสามครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอศูนย์และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ อยู่ที่รายการลาลิก้าสเปน นัดนั้นนะครับ บาร์เซโลนาบุกออกไปเยือนทางด้านเรอัลเบติส ผลคือบาร์เซโลนาบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างเซลต้าบีโก้นะครับ อยู่ที่รายการลาลิกาสเปน นัดนั้นนะครับเซลต้าบีโก้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาราเบส ผลคือเซลต้าบีโก้เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ แดเนียล อันเวส เคราปิเก้ จอห์นดี้ อาราบา เฟราน ตอเรส และอุซาเม่ ดิเบเล่ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนด้านทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ยาโก อัสปาส โนริโต อูโก มาโย เดนิส โซเลส และเรนาโต ทาเบียครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าบาร์เซโลนาสามารถเปิดบ้านชนะทางเซลต้าบีโก้ไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมเปิดหน้าบุกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่บาร์เซโลนาสอง เซลต้าบีโก้หนึ่งครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม